สวัสดี FC วันนี้เราจะพาไปชิมเครป เครป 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 ไม่รู้ว่าจะรสชาติอร่อยหรือไม่ เดี๋ยวเราไปเลือกแป้งเครปจะมีสองแบบ นี่ตามภาพเครป 9 โล คืออะไรเลือกแป้ง เลือกไส้เลือกหน้า นี่เราเลือกแบบชาโคดำๆ แป้งแผ่นละ 20 โอ้ เพิ่งเคยเห็น นี่เมนูก็ตามนี้เลย มีคาวมีหวาน อันนี้เราจะแบบว่า เอาตามที่ว่าพี่ถ่ายไว้เลยเนี่ย ตามหน้าป้ายเลย ลองทำให้หน่อย หนึ่งแผ่นจัดไป เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามีอะไร มีไข่ละหนึ่ง ไข่แล้วจะตามด้วยอะไร ไข่ แฮม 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 สองแผ่น สองชิ้น สามชิ้น สามชิ้นแล้ว สี่ชิ้น ห้าชิ้น ห้าชิ้นเองเหรอ ห้าชิ้น อ๋อ ห้าชิ้น 10 บาท โอเค แล้วอะไรต่อ อะไรต่อ อะไรต่อ ฮะ แค่นี้เหรอ ไม่สิ มันไม่เหมือนในภาพ หึ จริงเหรอ มีแค่แฮมกับไข่ อ๋อ หมูหยอง หมูหยองเขาไว้ข้างบนอีกทีใช่ไหม นี่แหละจ้ะ ราดด้วยซอสพริก หรือซอสมะเขือแล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะ โอ้โห เครปเดี๋ยวนี้ 50 บาทแล้วว่ะ เมื่อก่อนกินแค่แผ่นละ 15 บาท 20 บาท ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แผ่นละ 50 บาท ว้าว เรามาลองดูว่ามันจะหอม แล้วมันจะอร่อยไหม คือจะทำเหมือนว่าไส้ทะลักอะแหละ นี่ไง เหมือนไหม ตามภาพเลย แต่คิดว่ายังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ 50 บาท ถ้าเป็นในห้างก็ยังยอมรับนะ 50 บาท หมดแล้ว โอเค สำหรับขนมหวานมื้อนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะ FC ที่น่ารัก บ๊ายบายนะจ๊ะ